ตะแกรงหน้าเป็นทรงรังผึ้งนะคะ ส่วนด้านล้อนะคะ เราได้ลงแม็กไว้นะคะ เปลี่ยนยางใหม่ไว้แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกี้บอยรถบ้านสาขาหัวหินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกี้มีรถสไตล์น่ารักน่ารักสไตล์มินินะคะ ซึ่งมีความคล่องตัว มีดีไซน์ที่น่ารักและทันสมัยนะคะ วันนี้นะคะกี้ขอแนะนำเจ้า Nissan March สีฟ้าตัวนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นรูป V shape นะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วส่วนไฟหลังเนี่ยนะคะจะเป็นแบบ LED นะคะ ตะแกรงหน้าเป็นทรงรังผึ้งนะคะ ส่วนด้านล้อนะคะเราได้ลงแม็กไว้นะคะ เปลี่ยนยางใหม่ไว้แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ เมื่อเข้ามาภายในแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าข้างในนะคะ โทนนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ในสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ของเจ้า Nissan March ตัวนี้นะคะ หน้าจอจะเป็นแบบวิทยุนะคะ มีช่องเชื่อมต่อแบบ USB และ AUX นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่ารถตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไมล์กันดีกว่า โอ้ ในส่วนไมล์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 53,792 กิโลค่ะ แอร์เย็นฉ่ำมากๆ ส่วนในตัวเบาะนี่นะคะ บอกเลยว่าเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ มาในส่วนของห้องนั่งของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ บอกเลยนะคะว่านั่งแล้วเนี่ยค่ะไม่รู้สึกเลยว่ามันเล็กหรือคับแคบจนเกินไปนะคะ ส่วนเบาะนะคะทางด้านนี้นะคะสามารถพับได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะคะในการใช้สอยให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นรถของสไตล์รถ 5 ประตูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่ามีพื้นที่สามารถจุของได้มากขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะสังเกตว่ารถ 5 ประตูนะคะ เราจะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยเนาะด้านหลังนะคะ เบาะพับได้นะคะ ในส่วนของ อุปกรณ์เสริมนะคะ ยางสำรองที่ปะยางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แรงเรียบร้อยครบถ้วนนะคะค่ะหลังจากที่กี้นะคะ ได้รีวิวเจ้า Nissan March ตัวนี้ไปแล้วนะคะ หลายๆ คนอาจอยากจะทราบราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 359,000 บาท หรือผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ประจำเดือนตุลาคมของเรานะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ออกรถนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ โชว์สลิปเงินเดือนนะคะ รับฟรีทองคำหนัก1สลึงนะคะ หรือจะเป็นโปรที่2นะคะ เป็นโปรช่วยผ่อนนานถึง 6 เดือนนะคะ และในส่วนของบริการหลังการขายของเรานะคะ ฟรีทั้งค่าจัดค่าโอน ภาษี และก็พรบนะคะ บริการหลังฉุกเฉินของเรานะคะ จะมีเป็น W Smart นะคะ บริการช่วยเหลือยามฉุกเฉินนานถึง 1 ปีนะคะ กรณีนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ได้รับการฉุกเฉินระหว่างทางนะคะรถดับน้ำมันหมดกุญแจหายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 50 กิโลแรกนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เจ้า Nissan March ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมรถได้ที่บอยรถบ้านสาขาหัวหินนะคะ หรือใครนะคะที่มีข้อสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไปที่เพจบอยรถบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้บอยรถบ้านของเราเนี่ยมีทั้งหมด 4 สาขานะคะ คือ 1 บอยรถบ้านสาขาหัวหิน บอยรถบ้านสาขาชะอำบอยรถบ้านสำนักงานใหญ่สาขาเพชรบุรี และบอยรถบ้านสาขาราชบุรีค่ะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย